นิยายเรื่องเจ้าสาวของท่านพี่ เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ ตอนที่1เข้าเฝ้าฮ่องเต้ ณ พระตำหนักฉางชุนฮัว พระตำหนักฤดูร้อน ตกแต่งด้วยภาพเขียนลายปักษาสวรรค์ ท่ามกลางสวนกุหลาบสวรรค์งดงาม รอบพระตำหนักจัดเป็นอุทยานกุหลาบนานาพันธุ์ดูราวกับยกเอาสวนสวรรค์ มาไว้บนดินก็ไม่ปาน เหนือแท่นปิดทองคำ ฮ่องเต้ไทจื่อจักรพรรดิองค์ที่4แห่งราชวงศ์ต้าเทียน ราชอาณาจักรทางตะวันออกของแผ่นดินใหญ่ ทรงประทับอยู่ พระพักตร์งดงามราวรูปสลัก พระโอษฐ์แย้มสวนน้อยๆ เมื่อเห็นว่าท่านเสนาหลินจื้อกง พร้อมด้วยเฉินลู่ซี เจ้าเมืองซื่อเหอ เดินนำมาถวายบังคม พร้อมกล่าวถวายพระพรให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน แต่จะว่าไปชีวิตคนเรานั้น จะมีอายุยืนยาวสักเท่าไรนั้น ก็สุดแล้วแต่ฟ้าจะลิขิตนั่นละ
ท่านเสนาหลิน ขุนนางเฉิน เชิญนั่ง ขอบพระทัย
ขุนนางทั้งสองกล่าวพร้อมกัน
ท่านเฉิน ที่ข้าเรียกท่านมาในวันนี้ ก็เพื่อให้ท่านเป็นผู้แทนพระองค์แทนข้าสักหน่อย ข้าจะให้ท่านนำของขวัญวันเกิดไปถวายท่านอาเก้าที่เมืองฉางโจว ท่านคงไม่ขัดข้องใช่ไหม ทูลฝ่าบาท กระหม่อมคิดว่าฝ่าบาทควรจะให้ขุนนางท่านอื่นไปพะยะค่ะ ท่านกำลังจะบอกข้าว่าท่านเป็นห่วงราษฎรเมืองซื่อเหอละสิ เรื่องนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าไม่ได้ให้ท่านไปเป็นแรมปีสักหน่อย อย่างมากก็แค่ชั่ว3 เดือนเท่านั้น แต่กระหม่อม
เฉินลู่ซีอ้ำอึ้งด้วยไม่รู้จะทูลอย่างไรให้ตนเองไม่ต้องไปราชการต่างเมืองดี
ที่ข้าให้ท่านไป ก็เพราะท่านทั้งได้ชื่อว่าเป็นขุนนางที่ท่านอาทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ ด้วยความที่ท่านเป็นคนตรงฉินตรงไปตรงมา ตัดสินคดีแบบไม่ไว้หน้าใครทั้งสิ้น ท่านอาเห็นท่านเดินทางไปด้วยตนเองเช่นนี้ คงดีพระทัยไม่น้อย ท่านไปเถอะนะ ข้าไม่ได้หวังจะให้ท่านไปรื่นเริงสังสรรค์หรอก เพราะข้าเองก็รู้ว่าท่านไม่ชอบจริงไหม พะยะค่ะ อ๋อ อีกเรื่องที่ข้าจะไหว้วานท่าน ท่านจำท่านหญิงเจี้ยนฟาง ลูกสาวคนเล็กของท่านอาที่เข้ามาฝึกการเรือน การดนตรีในวังตั้งแต่ยังเยาว์ได้ไหม
เฉินลู่ซีค้อมศีรษะรับแทนคำตอบ
ข้าจะให้นางติดตามไปกับท่านด้วย นางจากบ้านเกิดมาหลายปี ได้กลับไปอยู่กับท่านอาสักทีคงดีใจไม่น้อย เรื่องนี้คงต้องรบกวนท่านแล้วล่ะนะ
ลองไทจือฮ่องเต้มอบหมายงานให้เขาถึง2งานซ้อนแบบนี้ เฉินลู่ซีก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรในการขอหลบเลี่ยงอีก แม้จะห่วงงานราชการห่วงชาวเมืองซื่อเหอสักปานใด แต่ก็จำต้องทำตามรับสั่งอย่างมิอาจขัดได้ เจิ้งหมิง องครักษ์หนุ่มรูปงาม หน้าตาคมคาย คิ้วมังกรหางเชิดขึ้นสูง ดวงตาเรียวใหญ่ เต็มไปด้วยประกายแห่งความมุ่งมั่น จมูกคมสันรับกับริมฝีปากหนาได้รูป สวมชุดลำลองสีน้ำเงิน กลางตัวเสื้อกับสายรัดเอวแถบขาว ถือกระบี่คู่กายดูภูมิฐาน ยืนรอการกลับมาของใต้เท้าเฉินอยู่ หน้าศาล ครั้นเห็นใต้เท้าก้าวลงมาจากเกี้ยว สีหน้าเต็มไปด้วยความยุ่งยากใจ ก็นึกรู้ในทันทีว่า การไปเข้าเฝ้าในครั้งนี้ จะต้องมีอะไรที่ทำให้ใต้เท้าของเขาไม่สบายใจอย่างแน่นอน
ฝ่าบาทจะให้ใต้เท้าไปที่เมืองฉางอย่างนั้นหรือขอรับ
องครักษ์หนุ่มถามขึ้น หลังจากเดินตามเข้ามาในห้องทำงาน ภายในจวนแล้ว
ใช่ ฝ่าบาทให้ข้านำของขวัญวันเกิดไปให้ท่านอ๋อง และพาธิดาคนเล็กของท่านกลับไปส่งด้วย ใต้เท้าครับ
เจียงจือยา เลขาคนสนิทเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลนอบน้อมอยู่ในที
ข้าน้อยเห็นว่าการที่ฝ่าบาทให้ใต้เท้าไปราชการที่เมืองฉางโจวคราวนี้ คงไม่ใช่เหตุผลเรื่องที่ใต้เท้าสนิทสนมกับท่านอ๋องเพียงอย่างเดียวแน่ครับ คงอยากจะให้ท่านไปตรวจดูความเรียบร้อยตามแนวชายแดนด้วยเป็นแน่ ทางตะวันออกของฉางโจวอยู่ติดกับชายแดนด้านตะวันตกของแคว้นเหลียว เพียงแม่น้ำหงกั้นเท่านั้น ส่วนทางใต้ก็มีพรมแดนทางทะเลร่วมกับแคว้นเหลียวอีก ฝ่าบาทเองก็ทรงมีกองทหารลับส่วนพระองค์อยู่ คงเห็นความไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้นแล้วเป็นแน่ จึงทรงให้ใต้เท้าเดินทางไปตรวจดูอีกครั้ง ข้าเองก็คิดเช่นนั้น
เฉินลู่ซียกมือขึ้นลูบเครายาวเบาๆ ยังไม่ทันจะเอ่ยอะไรต่อจากนั้น พลันก็ได้ยินเสียงตีกลองดังมาจากหน้าศาล
จี้หมิน เจิ้นหยาง สั่งการเปิดศาล
น้ำเสียงเอ่ยออกมานั้นห้าวหาญเฉียบขาดอยู่ในที เจิ้งหมิงยืนเคียงข้างบัลลังก์ของเฉินลู่ซี มีจี้หมิน เจิ้นหยาง สองพี่น้องแซ่ฟาน สองมือปราบคนสนิท อีกด้านหนึ่ง เป็นที่นั่งประจำของเลขาเจียงจือหยา เบื้องหน้ามีทหารหลายนายยืนถือไม้พลองเรียงหน้ากระดาน หันหน้าเข้าหากัน ขณะที่ผู้ร้องทุกข์นั้น นั่งคุกเข่าคำนับอยู่
ข้าน้อย จางเหวินซิง คำนับใต้เท้า
เจ้าของชื่อนั้นเป็นชายฉกรรจ์วัย30 ปี โดยประมาณ หน้าตาหมองคล้ำ อมทุกข์ เนื้อตัวมอมแมม คงเพราะเดินทางมาไกล ดูแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากเจ้าทุกข์คนอื่นๆ
เจ้ามาจากที่ไหน เรียนใต้เท้า ข้าน้อยเป็นชาวฉางโจวขอรับ แล้วทำไมเจ้าถึงดั้นด้นเดินทางมาร้องทุกข์ถึงที่นี่ ภรรยาของข้าน้อย ซึ่งตั้งครรภ์อยู่หายตัวไปขอรับ ไม่ใช่เพียงครอบครัวของข้าน้อยเท่านั้น แต่หญิงตั้งครรภ์หลายคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ก็ล้วนแต่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ข้าน้อยกับชาวบ้านคนอื่นๆ ไปแจ้งความกับเจ้าเมืองแล้ว ท่านรับเรื่อง แต่คดีกลับไร้ความคืบหน้า ข้าน้อยจึงมาร้องทุกข์กับใต้เท้าถึงที่นี่แล้วขอรับ แล้วข้าจะเชื่อได้อย่างไรว่า เจ้าไม่ได้กล่าวเท็จ ใต้เท้าขอรับ ถ้าเรื่องที่ข้าน้อยกล่าวมาเป็นความเท็จแล้วก็ ข้าน้อยยินดีให้ใต้เท้าลงโทษขอรับ ดี เรื่องนี้คงต้องสืบอีกมาก แต่ข้ารับปากว่าจะคืนความเป็นธรรมให้กับเจ้า เอาละ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน เลิกศาล
หลังจากเลิกศาลแล้ว เฉินลู่ซีก็เรียกเลขาเจียงเจียวยาและเจิ้งหมิงมาปรึกษากันภายในห้องทำงาน
ถ้ารู้ว่าหญิงท้องหายไปหลายคนเช่นนี้แล้ว ทำไมในอำเภอหรือแม้แต่เจ้าเมืองฉางโจวถึงยังนิ่งเฉยอยู่อีก หรือเรื่องนี้จะไม่ธรรมดาซะแล้ว เท่าที่ข้าทราบมา ใต้เท้าเจียงก็นับได้ว่าเป็นข้าราชการที่ทำงานดี ซื่อสัตย์สุจริตคนหนึ่ง ไม่น่าจะนิ่งเฉยต่อเรื่องนี้นะขอรับ นั่นสิ เห็นทีข้าคงต้องรบกวนท่านแล้วล่ะนะ องครักษ์เจิ้ง ขอรับใต้เท้า ข้าน้อยพร้อมรับคำสั่ง
เจิ้งหมิงเหยียดมือซ้ายตรงทับกำปั้นขวาด้วยท่าทีขึงขัง
ท่านจงเดินทางล่วงหน้าไปที่เมืองฉางโจว สืบเรื่องนี้ดูก่อน แล้วค่อยไปพบกันที่จวนเจ้าเมือง ขอรับใต้เท้า
เจิ้งหมิงรับคำเสียงหนักแน่น ก่อนจะก้าวออกจากห้องทำงานของเฉินลู่ซีมา คล้อยหลังเจิ้งหมิงเจิ้นหยางก็เข้ามารายงานว่าท่านหญิงเจ้าเจี้ยนฟางมาขอพบเฉินลู่ซี ตอนนี้รออยู่ที่ห้องรับรองแล้ว